ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ก็ขอมาต่อเรื่องสมาบัติ8แต่ยังไม่ถึงสมาบัติ8เป็นในเพียงว่าสมาบัติหนึ่งก็ยังใช้ไม่ได้ วิธีการตอนต้นรู้สึกว่าจะพูดมาจนกระทั่งจบหน้าคัดเศษ และท่านทั้งหลายก็คงยังไม่ได้อะไร จะได้ไปบ้างแค่การกวนใจเรื่องกันในขั้นคณิกาสมาธิเท่านั้น ตอนนี้สมมติว่าบรรดาท่านทั้งหลาย สามารถจะจำภาพกสิณได้ดีขึ้น ตอนนี้เมื่อเราลืมตาดูภาพกสิณแล้ว หลับตานึกถึงภาพกสิณภาพกสิณปรากฏกับใจสักครู่หนึ่ง 2-3 นาที แล้วภาพกสิณก็หายไป ก็ลืมตาดูใหม่วิธีดูเนี่ยเขาดูแบบนี้นะ จำเฉพาะก้อนดินข้างหน้าอันนี้ท่านจะทำกสิณอะไรก็ช่างจะพูดเฉพาะดินอย่างเดียว เพราะว่าสภาพมันเหมือนกันหมดถ้าอยากจะรู้วิธีชัดๆว่ากสิณแบบไหนจะดูกันแบบไหนก็ไปดูไปฟังกันตอนกสิณ10นี่เราจะเดินเข้าไปหาสมาบัติ8แบบทางตรงๆ เอาทางตรงกันเลยกสิณกองเดียวได้สมาบัติ8แล้วก็เลยสมาบัติ8ไปเจริญวิปัสสนาญาณเป็นอรหันต์เป็นอรหันต์ขั้นเป็นสมิทาญาณ แล้วเป็นได้ง่ายด้วยไม่ยาก ง่ายกว่าฝึกวิชาสามไม่ง่ายกว่าฝึกปัญญา6เพราะว่าประเภทนั้นต้องเล่นกันหลายท่า แต่การก้าวไปหาสมาบัติ8เป็นของเดินแบบสบายๆมันยากตอนต้น มาตอนนี้ขอพูดเรื่องอุปจารสมาธิ สมมติว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ที่มีความสนใจ อารมณ์ของท่านสามารถทรงอยู่ในอิทธิบาทสี่ครบถ้วน อย่าลืมนะ ถ้ากำลังใจบกพร่องในอิทธิบาทสี่ก็จะไปหวังมันเลย ไม่มีทางจะได้ อะไรมันก็ไม่ได้ทั้งหมด นี่ไม่ใช่ประนามท่าน คือข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงรับรองอย่างนั้น แม้ผลในการที่เขาปฏิบัติกันมาก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน เนี่ยอาตมาไม่ได้บอกว่าอาตมาปฏิบัติมาอย่างนั้นนะ พูดถึงว่าท่านที่ปฏิบัติมาแล้วอย่างนั้นที่เป็นเพื่อนกันบ้างเป็นพวกกันบ้างเป็นรุ่นพี่บ้างรุ่นน้องบ้าง ท่านที่เป็นครูบาอาจารย์บ้างท่านที่มีฐานะ เสมอด้วยครูบาอาจารย์บ้างที่ท่านปฏิบัติกันมา นี่พูดถึงจริยาของท่าน ท่านมีทุกท่านได้ไปคุยกับท่านแล้วท่านมีที่บาทสี่ครบถ้วนคือกำลังใจเข้มแข็งเอาชีวิตเป็นเครื่องแลกทั้งนั้น เรื่องเอาชีวิตเป็นเครื่องแลกกับความดีเนี่ยของบรรดาท่านพุทธบริษัทจงอย่าทิ้ง กำลังใจขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันที่จะบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ วันนั้นท่านคิดยังไงท่านตัดสินยังไงต้องตัดสินใจแบบนั้น คิดว่ามันจะตายก็เชิญตายแต่ความดีที่เราหวังได้มันไม่ปรากฏ เราก็จะยอมตายแบบตามแบบองค์ขององค์สมเด็จพระบรมสุคต เอาอย่างนี้ที่มันถึงจะได้ ในจิตใจของเราก็ต้องนั่งจดนั่งจ่อนั่งจำเอามาเรื่องเดียวใครจะมาพูดเหนือพูดใต้ไม่เอาทั้งนั้น ใครจะมาชวนว่าอย่างนั้นดีอย่างนี้ดีไม่ต้องรับฟังทั้งหมดเราเอาตรงนี้ตรงเดียวให้มันได้ อันนั้นดีมันดีของเขาขึ้นที่ว่าดีนะดีจริงแต่เรายังไม่ต้องการ เราต้องการอย่างเดียวเฉพาะกสิณดินกองนี้กองเดียวหรือกสิณอะไรก็ตามที่ท่านชอบใจ เอาตรงนี้ตรงเดียวยันอรหัตผล นี่วันนี้เดินทางกันสายเดียวไม่ต้องไปกันมาก <coughs> ตอนนี้มาว่ากันถึงอารมณ์อุปจารสมาธิ พอจิตเริ่มมีกำลังดีขึ้น นี่หมายความว่าจิตเริ่มทรงตัว ลืมตาดูภาพดิน ภาพดินเริ่มจับใจอารมณ์จิตเริ่มสบายขึ้น การพิจารณาภาพดินว่ามีสีเป็นยังไงลักษณะเป็นยังไงภาพอื่นข้างๆไม่เอาจิตเข้าไปแตะต้อง แล้วก็หลับตานึกถึงภาพดินนั้นภาพดินนั้นจับใจลอยอยู่เสมอคือนึกเห็นอยู่ตลอดเวลานานนานสักหน่อย แต่นานไปหน่อยหนึ่งแต่ว่าไม่นานนักเอาเดี๋ยวภาพก็หายไป อารมณ์ใจที่นึกถึงภาพดินรู้สึกว่าจะชัดเจนขึ้นมา นี่เมื่อภาพดินเลือนไป เราก็ลืมตามาดูใหม่ ลืมตามาดูใหม่จำได้ดีแล้วก็หลับตานึกถึงภาพดินใหม่ นี่ขอเตือนไว้สักนิดหนึ่ง ว่าการเจริญสมาธิจิต จงอย่าสนใจกับกาย มีไอ้เรื่องนี้เนี่ยพูดกันมาหลายพันครั้ง เป็นพัน เพราะปีหนึ่งมัน365วัน แต่วันหนึ่งมีคนมาถามหลายเที่ยว ไอ้เรื่องของอาการเรื่องทางกายเนี่ย เรื่องที่เกิดขึ้นทางกายนี่ชอบมาถามกันหลายเที่ยว มึงถามกูถามคนนั้นถามคนนี้ถามนี่ถามแล้วถามอีก ก็ชักเหนื่อยใจเหมือนกัน ถามว่าชักเหนื่อยใจท้อหรือ ก็ต้องตอบกันตรงๆว่าท้อ ถามว่าทำไมจึงท้อก็เพราะท้อที่ไม่จำ ถ้าเราบอกกันบ่อยๆไม่จำแล้วก็มันไม่เป็นเรื่องหรอก นักปฏิบัติกรรมฐานจริงๆนี่เขาพูดกันครั้งเดียวเขาไม่พูดกันสองครั้ง มันได้อะไรไปอย่างจำแล้วก็จำเลยเขาไม่ทนหน้าทนหลัง ที่พูดอย่างนี้ก็ขอได้โปรดอย่าคิดว่าอวดตัว ก็ดูตัวอย่างในสมัยพระพุทธเจ้าท่านสอนใครท่านซ้ำที่ไหน สอนพระช่างทองท่านสอนเสร็จพระช่างทองก็จำไปทำเลยก็ยังได้ฌานสี่และถึงเป็นอรหัตผล และในบุคคลตัวอย่างเช่นพระหุปุติกาเถรี ท่านฟังครั้งเดียวแล้วท่านก็ทำคืนนั้นจนได้สำเร็จอรหัตผล นี่เขาไม่ไปนั่งลืมกันอยู่ไอ้อย่างลืมๆเนี่ยไม่มีทางจะได้ ถามแล้วถามอีกถามอีกถามแล้วที่ก็ถามอยู่นั่นแหละวนไปวนมาจนกระทั่งรำคาญ เขาได้โปรดทราบด้วยนะว่านักเจริญกรรมฐานถามไม่บ่อยนี่ไม่ชอบ บอกกันตรงๆว่าเพราะมีนิสัยไม่จำคนมีนิสัยไม่จำจะได้อะไรมันไม่ได้อิทธิบาทสี่ไม่ได้ทรงอยู่เลย ถ้าไม่มีอิทธิบาทสี่จะไปนั่งทำอะไรมันเสียเวลา ยอมขึ้นสวรรค์ยอมลงนรกไปตามธรรมดาดีกว่า นี่มาว่ากันทั้งจิตมันดีขึ้นจิตมีสภาพดีขึ้นจำภาพกสิณได้ดี มีการทรงตัวเวลาที่นึกถึงภาพกสิณก็รู้สึกว่านึกได้ชัดเจนดี ตอนนี้เขาทำแบบนี้ ให้ตั้งภาพกสิณไว้ในที่ใดที่หนึ่ง ซึ่งไกลจากที่พักที่จริงๆของเราแยกไกลมากนักคือมันไม่ใช่ที่พักไม่ต้องไปนั่งเฝ้ากัน เมื่อลืมตาดูภาพกสิณแล้วก็หลับตานึกภาพแจ่มใส แจ่มใสเท่าที่มันจะแจ่มนะไม่ใช่แจ่มแจ๋ เท่าที่มันจะเห็นได้ สักครู่หนึ่งมันเลือนหายไปแล้วก็ลืมตาดู ลืมตาดูพอจำภาพกสิณได้คราวนี้ลุกจากที่นั้นไปเลย ลุกจากที่ตรงนั้นไปแล้วก็ไปนอนที่ใดที่หนึ่งไปนั่งก็ได้นอนก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้จะเป็นจงกรมก็ได้ ไปอยู่ในที่ไกลจากภาพกสิณแล้วก็จิตจับนึกถึงภาพกสิณกสิณกองนั้นไว้เป็นปกติ หากว่าภาพนั้นมันเลือนไปจริงๆนึกไม่ออกค่อยย่องเข้ามาดูใหม่นี่อย่างนี้แต่แสดงว่าจิตดีขึ้นแล้วนะ จิตมันทรงตัวมากขึ้นกว่าเดิมแล้ว <coughs> มันจำได้นานกว่า คือใช้วิธีว่าไปนั่งนึกนอนนึกยืนนึกเดินนึกถึงภาพกสิณนั้นให้มันติดใจ ไม่ใช่ภาพลอยนึกถึงภาพก็สมมติว่าดินก็แล้วกันนึกถึงภาพดินก้อนนั้นไม่ใช่ก้อนดินมันลอยขึ้นมา ถ้าทำได้อย่างนี้เป็นปกติ ก็ให้ซ้อมให้คล่อง ดูทีแล้วว่าเราจะห่างจากกองกสิณกองนั้นที่ตั้งไว้นานสักเท่าไหร่จิตมันทรงตัว <coughs> ถ้าว่าอยู่ใกล้ๆมันจะขยันลืมตาต้องฝึกในการจากตัวกันออกไปเสียบ้าง นี่ถ้ามาทำแบบนั้นได้ดีแล้วต่อไป อย่างนี้ยังไม่เรียกว่าอุคคหนิมิตนะ ยังถือว่าเป็นคณิกะนิมิตอยู่ถ้ายังนึกถึงภาพดินก้อนเดิมนะภาพดินเป็นบรรทัดฐาน คราวนี้ใหม่ ไม่ต้องมานั่งดูก้อนดินก้อนนั้น นึกขึ้นมาเมื่อไรก็เห็นภาพก้อนดินก้อนนั้นในใจอยู่เสมอ จะนั่งอยู่ก็ดีจะยืนอยู่ก็ดีจะเดินอยู่ก็ดีจะนอนอยู่ก็ตาม <coughs> ดีไม่ดีกำลังทำงานว่างนิดนึกถึงภาพดินนั้นนึกเห็นชัด นึกว่ากำลังพูดคุยอยู่กับเพื่อนอยู่มีจังหวะนิดนึกถึงภาพดินนัดนึกถึงชัดไม่จะเดี๋ยวเดียวก็ช่าง <coughs> อย่างนี้เรียกว่ากสิณเริ่มทรงตัว แต่มันก็ทรงอยู่ได้ไม่นานนักจิตมันก็เริ่มดีขึ้นเป็นคณิกะสมาธิเบื้องสูง ยังไม่ถึงอุปจารสมาธิ ต่อไปเมื่อขณะที่นึกถึงภาพดินนั้นขึ้นมาเมื่อไรโดยที่ไม่ต้องไปดูกองดิน คราวนี้กองทิ้งกองดินแล้วจับดินโยนทิ้งไปเสียก็ได้ นึกถึงภาพดินนั้นขึ้นมาเมื่อไรภาพดินปรากฏ ที่หลังเริ่มปรากฏใหม่ แทนที่เห็นเป็นกองนั้นเฉยๆเป็นดินกองใหญ่กว่า <coughs> สีสดสวยกว่าแทนที่จะปรากฏที่นึกเห็นไม่ใช่อย่างนั้นเป็นภาพดินลอยขึ้นมาในจิต เป็นภาพสีดินเดิม สีดินแบบเก่าเป็นรูปเก่าแต่มันลอยขึ้นมาในใจเป็นภาพนิมิต แต่ว่ายังเป็นสีดินอยู่ นี่เมื่อภาพดินปรากฏแบบนั้นก็รู้สึกว่า มันก็ยังไม่ชัดไม่เจนไม่แจ่มไม่ใส แต่ก็ดีกว่าเดิมมาก แล้วก็อย่าทรงอยู่ได้นาน นานพอสมควรจะไปนับเอานานเป็นชั่วโมงไม่ได้ อาจจะนานสัก5 นาทีอาจจะนานถึง10 นาทีแล้วภาพก็เลือนไป พอเลือนไปแล้วก็บังคับใจให้นึกถึงภาพนั้นภาพนั้นก็ปรากฏ เป็นภาพลอยขึ้นมาไม่ใช่ภาพเดิมแล้วไม่ใช่ภาพก้อนดิน ลักษณะสีสันวรรณะมันจะเริ่มเปลี่ยนไปบางทีมันก็จะเล็กบางทีมันก็จะใหญ่บางทีภาพมันก็สูงขึ้นบางทีภาพก็เล็กลง อย่างนี้ยังชื่อว่าเป็นอุคคหนิมิต ไม่เป็นขณิกะนิมิตขอโทษเป็นสมาธิเล็กน้อยอยู่ ตอนนี้ก็มาดูถึงภาพดินต่อไปภาพดินก็เปลี่ยนแปลง เป็นภาพดินที่ขยายด้วยการบังคับใจ ว่านึกปั๊บขึ้นมาเมื่อไหร่ นอนหลับพอตื่นพับนึกถึงภาพกสิณภาพดินปรากฏชัด กำลังรับทานอาหารอยู่นึกถึงภาพดินภาพดินปรากฏชัด กำลังเดินอยู่ทำงานเหนื่อยๆนึกถึงภาพนั้นปรากฏชัดติดใจขึ้นมาทันที และภาพดินนี้เริ่มเปลี่ยนสี จากสีเดิมกลายเป็นสีนวล ชักจะเริ่มขาว เป็นว่าเริ่มจะขาวๆแล้วก็ทรง